สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนทนายเดชาเผยจ๊อบกระติกก็ไม่รอดโดนกันคนละข้อหาทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความของนางพนิดาศิรยุทธโยธินคุณแม่ของแตงโมนิดาโพสต์อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดระบุว่าจ๊อบและกระติกเตรียมเข้ารับทราบข้อกล่าวหาโดยจ๊อบรับทราบข้อกล่าวหาตามพรบเดินเรือมาตรา 119 และปมาตรา 184 ส่วนกระติก 16 นาฬิการับทราบข้อกล่าวหาประมวลกฎหมายอาญามาตรา 172 #แตงโมต้องไม่ตายฟรีด้านสรยุทธ สุทัศนจินดาเปิดเผยว่าทนายเดชาโพสต์ล่าสุดครับจะเป็นตามนี้จ๊อบทำลายหลักฐานเพื่อช่วยไม่ให้ผู้อื่นต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลงกระติกให้การเท็จประมวลกฎหมายอาญามาตรา 184 ผู้ใดเพื่อจะช่วยผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษหรือให้รับโทษน้อยลงทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียหรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์ซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำความผิดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 172 ผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานอัยการผู้ว่าคดีพนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ